นี่คือเหรียญ หลวงปู่รอดวัดสามไถนะครับครูบาอาจารย์ครับ เป็นเหรียญที่สร้างปี 2467 ก่อนหลวงพ่อกัน2 ปีเห็นบอกว่าอย่างนั้น แต่ในนี้ก็เขียนไว้นะครับ แต่ดูก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ผมก็ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกัน ก็เป็นเหรียญที่แบบเมืองพระนครศรีอยุธยากรุงเก่าของเรานะครับ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ได้เห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็ถ่ายทอดถ่ายทำไปหลายคน ผมก็มีผมก็เลยถ่ายทอดให้ได้ดู เป็นเนื้อทองเหลืองหรือเนื้อทองผสมนะครับ ทองค่อนข้างออกจะเยอะ แต่เราดูเราก็จะเห็นว่า ส่วนที่ชัดเจนที่เหลืออยู่นี่ก็ส่วนมากจะเป็นหน้าของหลวงพ่อสังฆาติ ครับ แล้วก็เสือน่าจะเป็นเสือ ผมว่าเป็นเสือนะครับ เพราะว่าท่านเกิด ตามประวัติที่ศึกษาว่าท่านเกิดปีขานก็น่าจะเป็นปีที่ท่านเกิดนั่งเสือ ในตรงข้างที่เขียนไว้นั้นก็เขียนคำว่า ในการ ยกช่อฟ้า อุโบสถ วัดสามไถ ครับ แต่เราก็เห็นเป็นอย่างนี้ครับครูบาอาจารย์ความชัดเจนอะไรแบบในตัวอักษรก็ไม่ค่อยมี ก็เห็นกันลักษณะแบบชัดอยู่แต่ตัวหนังสือแบบแปลกๆ <laughs> อะไรอย่างนี้ ผมก็พยายามเชิดดูที่ครูบาอาจารย์ท่านแบบมีแบบชัดๆก็มีนะครับ แต่ผมว่ามัน ก็จะอันไหนแท้อันไหนเก๊ผมก็ไม่รู้ ผมมีผมก็ถ่ายทอดถ่ายทำให้ดู แต่ผมก็ว่าของผมแท้ก็ดูครับ แต่สภาพใช้นี่ค่อนข้างจะเยอะมาแล้วนะครับ พอรอยสึกรอยอะไรก็ค่อนข้างออกจะเยอะพอสมควร หลวงปู่รอดวัดสามไถ เป็นเหรียญที่หนานะครับครูบาอาจารย์หนามากๆด้วย ไม่ใช่หนาธรรมดาด้วย ครับ แต่บางครูบาอาจารย์ท่านว่า บางแต่เหรียญนี้เป็นเหรียญที่หนามากๆ เป็นเนื้อทองผสมทองค่อนข้างออกจะเยอะนะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ในตัวหนังสือตัวอะไรผมพยายามดูเชิดไปดูว่าเหมือนกับของผมส่วนมากก็ไม่ค่อยเหมือน ตัวหนังสือก็ไม่ค่อยเหมือน แท้เก๊อะไรยังไงก็ ให้ดูเองให้วิเคราะห์เองครับ ผม ว่าของผมแท้อยู่แล้ว ถ้าไม่แท้ผมก็ไม่ถ่ายทำและผมสะสมมา จาก พ่อแม่ครูบาอาจารย์รุ่นพี่ๆรุ่นอาจารย์รุ่นปู่รุ่นทวดเลยนะครับ ผมเล่นพระมาตั้งแต่เด็กครับ จนเท่าทุกวันนี้ก็ไม่ใช่น้อยนะครับ50 กว่าปีมาแล้วนะครับ สะสมมา <laughs> หน้าตาหลวงพ่อก็เป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวให้ดูชัดๆ หน้าตาหลวงพ่อก็เป็นลักษณะอย่างนี้ ครับให้ครูบาอาจารย์ได้ดูหลวงปู่รอดวัดสามไถเป็นเหรียญที่หนามากๆนะครับ ไม่ใช่หนาธรรมดา หนาสุดๆเลย แต่เราจะเห็นมองไปทั้งหมดเนี่ยก็เด่นชัดตรงที่ว่าใบหน้าหลวงพ่อสังฆาและแขนขวาที่อยู่ทางซ้ายมือเรา และลักษณะของเสือนี่ครับ ผมว่าต้องเป็นเสือนะครับ ผมดูแล้วว่าเป็นเสือ ไม่ใช่อย่างอื่น เพราะว่าน่าจะเป็นปีเกิดของท่าน ก็เห็นครูบาอาจารย์นี่ที่ผมศึกษามาว่าท่านเกิดปีขาน ก็น่าจะเป็นปีเสือ ครับ ที่เขียนไว้นี่ก็เขียนบอกว่า ในการยกช่อฟ้า อุโบสถวัดสามไถนะครับเนี่ยสามไถแต่ตัวสอเสือตัวนี้นะครับ ผมพยายามดูนะครับ ว่าเป็นยังไงสอเสือตัวนี้ ตรงนี้เขียนว่าในนี่สระไอนี่ตัวนอหนู นี่ไอตัวนี้ตัวกอไก่สระอารอเรือ ในการยกตัวนี้ยอยักษ์ ช่อนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวออ่างนะครับกลมๆนี่ตัวนี้ตัวออ่างกลมๆนี่ แล้วก็ฟ้า อุโบสถ สระเอตัวบอตัวสอ ตัวทอถุง ครับ วัดโอ้โหดูดอเด็กไม่เหมือนดอเด็กนะครับ <laughs> เป็นเหมือนกับกอไก่ วัดสามนี่ ตัวนี้คล้ายๆตัวเอสนะครับ ตัวแบบตัวนี้มองแล้วมองคล้ายๆตัวเอสไม่ใช่คล้ายๆ ไม่ใช่ ไม่คล้ายตัวสอเสือสะอาแล้วก็มองมาสามไถ ครับ ก็ให้ครูบาอาจารย์ได้ดูได้ศึกษากันครับ จากผมมีผมก็ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกัน ครับ หลวงปู่รอดวัดสามไถ ก็ถือโอกาสแบบ โอ้แต่ทองนี่ค่อนข้างออกจะแก่มากเหลืองแบบอลามเลยนะครับครูบาอาจารย์ครับ เป็นเหรียญที่แบบเนี่ยไอ้รอยจุดดำๆเดิมๆนี้ก็เป็นจุดที่แบบว่ารอยแบบ ว่า ไฟนะครับ ครับครูบาอาจารย์ที่ดำๆนี่เป็นแบบสะเก็ด ไฟที่แบบ แต่ก่อนเป็นเบ้าคงจะเป็นเบ้าทุบ แบบทุบกระเทาะออกแต่ว่ามันมีผิวไม่ใช่ผิวไฟนะเป็นแบบ จุดๆเป็นแบบ รอยไหม้จุดๆอยู่เนี่ย เป็นแบบ ไฟเป็นถ่าน เผาจนกระทั่งแบบเป็นจุดๆอย่างนี้ดำๆที่เราเห็นอยู่เนี่ย เป็นไฟนะครับเป็นการเผา ครับ เนี่ยดำๆเนี่ยครับครูบาอาจารย์ ที่เห็นอยู่เนี่ย เป็นรอยแบบไฟเป็นไฟเลยนะครับ ที่เห็นอยู่เห็นไหมครับครูบาอาจารย์เนี่ย เป็นไฟเลยเป็นแบบ ถ่านไฟอย่างนี้ <laughs> มาถ่ายทอดถ่ายทำไม่ได้ดูหลวงปู่รอดวัดสามไถ หน้าตาหลวงพ่อก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับครูบาอาจารย์ครับพระนครศรีอยุธยาเราเลยครับ ชอบอย่างไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับจากศูนย์พระ ARL ครับสวัสดีครับ